เวลานี้นะคะเป็นเวลาที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมกันนะคะ ให้พี่น้องทุกท่านนะคะที่จะสารภาพบาปถึงความผิดที่เราได้กระทำผิดต่อพระเจ้า ให้พี่น้องที่จะเปิดปากของพี่น้องทุกท่านที่จะเคลียร์ใจเรากับพระเจ้าในเช้าวันใหม่วันนี้เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดของเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ สำหรับเช้าวันใหม่วันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ซึ่งเป็นวันดีพระองค์เจ้าค่ะ ที่พระองค์ได้ทรงนำชีวิตจิตใจและวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้เข้ามาเฝ้าพระองค์ในสถานนมัสการแห่งนี้พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ได้ทรงดีในชีวิตของข้าพระองค์เหลือเกินพระองค์เจ้าค่ะและข้าพระองค์ทั้งหลายขอถ่อมใจลงต่อพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์แห่งองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดเมตตาแก่ข้าพระองค์ทุกคนในเช้าวันใหม่วันนี้ และขอทรงโปรดเทการชำระของพระองค์หลั่งลงมาสู่ทั้งจิตใจวิญญาณร่างกายและความคิดของข้าพระองค์ทุกคนให้บริสุทธิ์ในทางของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าขอให้พระนามของพระองค์นั้นเป็นที่เคารพสักการะ และให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จแล้วอย่างไรในสวรรค์ ขอให้เป็นไปตามนั้นในแผ่นดินโลกและในคริสตจักรร่มเกล้าเบตงแห่งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าขอทรงโปรดอย่านำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริและสง่าราศีเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระบิดาสรรเสริญพระบุตรสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ฮาเลลูยาชลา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  โอ้ชลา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  โอ้ชลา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  โอ้ชลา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  โอ้ชลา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  ชลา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  บาปใดบาปหนึ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อ่อนแอลงในเนื้อหนังของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันใหม่วันนี้ขอกลับใจใหม่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาชำระข้าพระองค์ทุกคนให้บริสุทธิ์ในสถานนมัสการแห่งนี้พระเจ้าเพื่อที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นเครื่องเผาบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัยพระเจ้าโอ้ชาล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 าเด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  โอ้ชาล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 าเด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  ชาลาลาเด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  โอ้ชาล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 าเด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  โอ้ชาลาลาเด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  โอ้ชาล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 าเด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  โอ้ชาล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 าเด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  โอ้ชาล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 าเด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  โอ้ชาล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 าเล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 เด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  โอ้ โอ้ชาลาเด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  ฮาเลลูยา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 โอ้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระเจ้าทั้งหลาย และพระองค์เปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตา แก่ข้าพระองค์ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ เปี่ยมด้วยความรักความเมตตาพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงมีแก่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอขอบคุณพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายจึงมาสรรเสริญพระเจ้าในเช้าวันใหม่วันนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าเปี่ยมรัก ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในรางยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่านั้นเป็นผู้ใด สำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา เปี่ยมรัก เปี่ยมรักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในรางยา ทรงนามว่าเยซู ทุกคนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
ที่เมืองเบธเลเฮม
ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง วันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
ที่เมือง
ที่เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา
ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้า มืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
ที่เมืองเบเลเฮม
ที่เมืองเบเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
เปี่ยมรักอีกครั้ง
เปี่ยมรักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในรางยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
เปี่ยมรักอีกครั้งให้แตะหัวใจเราเลย
รักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในรางยา ทรงนาม ว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
ที่เมืองเบเลเฮม
ที่เมืองเบเลเฮม ผู้คน เงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
แห่งความรัก
แห่งความรักพระคุณและเมตตา
แห่งความรัก
แห่งความรัก พระคุณ และเมตตา
โอ้
Yes.
โอ้สลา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  โอ้ สลาลาลา
ฮาเลลูยา
โอ้สลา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  โอ้สลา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 สรรเสริญพระเจ้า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 สรรเสริญพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงเปี่ยมรักจนเต็มล้นพระองค์เจ้าค่ะจนขณะที่พระองค์ได้ทรงมรณาที่กางเขนแลกเราไถ่เราพระองค์เจ้าค่ะโอ้ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าด้วยความรักความเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีแก่เราทั้งหลายทุกทุกคนพระองค์เจ้าค่ะเราได้ซาบซึ้งในความรักของพระองค์ที่ทรงมีแก่เราทั้งหลายเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ได้ทรงมาไถ่เราพระองค์เจ้าค่ะจากความมืดพระองค์เจ้าค่ะได้รับแสงสว่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเราทั้งหลายจึงขอบคุณพระองค์เราทั้งหลายจึงเข้ามานมัสการพระองค์พระเจ้าโอ้ เราสรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีความรักแก่เราทุกคนโมทนาขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่เราทั้งหลายได้จึงมีวันนี้พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าเราขอยกมอบพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดและพระพรณประการของพระองค์ที่ในสวรรค์เทหลั่งลงมาท่ามกลางเราทั้งหลายที่อยู่ในสถานนมัสการแห่งนี้สรรเสริญพระเจ้าจงชื่นชมยินดีเถิดฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาจงชื่นชม จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดีในพระเป็นเจ้าจงชื่นชมยินดีในพระองค์
และสันติสุขแห่งพระเจ้าและของจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า และของจิตใจ
ไว้ในพระองค์จงชื่นชม จงชื่นชมยินดี
ในพระเป็นเจ้า
จงชื่นชมยินดี
ในพระองค์
จงชื่นชมยิน
ดีในพระเป็นเจ้า
จงชื่นชมยินดีในพระองค์
และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจ และสันติสุขแห่งพระเจ้า จะครองจิตใจไว้ในพระองค์
โดยพระเจ้า
โดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เรามีชัย โดยพระเท้า ที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา
ชัยชนะ
ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เรามีชัย โดยพระเท้า ที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราร้องเสียงเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา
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 เฮ้ สรรเสริญพระเจ้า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  ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์พระเจ้าขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียวและขอพระพรนับประการของพระองค์เทหลั่งลงมาท่ามกลางเราทั้งหลายในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ